โอ้โห
ยังไม่ตายอีกหรอ กูคิดว่าตายไปแล้ว
ยังครับโอ้โหผมแค่หยุด ผมแค่หยุด3-4 5 วันให้ผมไปเที่ยวเหมือนคนอื่นเหมือนคนปกติผมอยากใช้ชีวิตเหมือนคนปกติโอ้โห เฮ้ยคนดูคิดอะไรกับผมอย่างนั้นเนี่ย เอ้ยให้ผมไปเที่ยวบ้างไม่ได้หรอผมก็อยากมีอิสระเหมือนคนอื่นบ้าง มึงพร้อมรับความจริงหรือยัง หยุดหยุดได้ก็แจ้งหน่อยผมก็แจ้งไปแล้วในคลิปคิงไงผมก็ถ่ายคลิปแต่ว่า <coughs> ถ่ายในช่องคิงนะผมก็ยังบอกอยู่ว่าเออผมไปเที่ยวไปพักผ่อนกับเพื่อน ผมเข้าใจว่าคนดูเออเครียดโกรธผมผมรู้ว่าผมมันเลว หิวอยากได้ตังค์กินตีน้อยอยากได้ตังค์มันก็ต้องเสียเหงื่อกันหน่อยอะดิครับ มันอยากได้ฟรีไม่ได้หรอกมันก็ต้องแบบว่ามีเล่นอะไรกันหน่อยอะไรอย่างเงี้ย พอได้สปอนมา stream ได้ว่าโอเคแล้วแต่
รถแรงนักหรอเห็นชอบบิดจัง
<laughs> ไม่ใช่150 ชั่วโมงเหรอครับ ร้อยห้าสิบชั่วโมงเหรอ
คิดถึงพี่มาลีคิดถึงคนดูนะครับ
เดือนมกราครับเดือนมกรา
จากใจจริงของทิติวุฒิ
โอ้โหมึงมาอีกแล้ว สวัสดีครับน้องทิติวุฒิสวัสดีครับ
เงินไม่หมดไม่เห็นหน้าเลยนะต้า
โอ้โห มันยังไม่หมดมันยังมีอยู่ที่สำคัญเนี่ย เดี๋ยวกูถ่ายอะไรให้มึงดูด้วยมึงน่าจะรู้ความจริงกันอยู่แล้วแหละ
เที่ยวบ่อยเนอะมึงอะไอสัตว์เลิกสตรีมาละกลับไปเที่ยวเถอะ
โอ้โห เฮ้ย เป็นอะไรกันเนี่ยผมไปทำอะไรใครวะเนี่ย
ไปเที่ยวได้แต่นายปากตอแหลไงตะจริงหนึ่งครับ คนด
เออเดี๋ยวผมตบปากให้ก็ได้อะ
ู
โอเคไหม
เงินหมดต้าสตรีมของจริงไอ้อ้วน
โหมันยังไม่หมด โอ้โหลำยับโอ้โห เฮ้ยทำไมสตรีมเมอร์คนอื่นเขาไม่เห็นเป็นแบบนี้วะกูงงว่ะ
หายไปนานเลยนะคะ ไอหน้าส้นตีนนึกว่าโดนกระทืบอยู่บิ๊กเมาเทน
<laughs> ผมไม่กล้าไป ผมไม่กล้าไป แม่งมีแต่สูงช่างดิ
เงินมาตะสลดเงินหมดตะสตรีมคำนี้ใช้ได้ตลอด
ไม่ใช่ผมไม่ได้หมด โอ้โห
เพื่อนผมมันบอกว่าไม่สบาย
โอ้โห
แต่มันเล่นเกมนอนเช้าทุกวันเลย
อ่า
ด่ามันให้หน่อยครับ
ชื่ออะไรคะน้อง ชื่ออะไรจะให้พี่ด่าว่าอะไรอ่ะ
กว่ามึงจะมาไอสัตว์นรก ไอวัวลืมตีนเลี้ยง เสียข้าวสุกเลี้ยงไม่เชื่องกูเจอไหนเล่นนั่น
ไม่ก็จะคุยเรื่องอะไรหลายๆอย่างเลยแหละครับโอ้ทรงพลใจเย็น
นี่จะเป็น 30 สุดท้ายที่จะได้จากกูเครื่องหมายสี่เหลี่ยม
โอ้โห
หมดศรัทธาเครื่องหมายสี่เหลี่ยมผิดหวัง
โอ้ โอ้โหโอ้ยอี
โอ้โหร้อง ไม่สบายกูเห็นยกยกยกยศ
ไม่สบายจริง ไม่สบายจริง
แหมกินจนตังหมดหัวคนดูเพิ่งจะเห็น
โอ้ย มึงไม่เชื่อมึงก็ถามพี่เปาดูก็ได้กลัวพี่เปาลงมาด้วยเลย
ดมเคจนไม่สบสยเลยหรอไอส้นตีนหมา
กูถามโอ้โห โอ้โหผมไม่ได้ดมเอ้ยใครดม
อีหม่มอา
ไอ้เหี้ย เฮ้ย มึงอ้าเหี้ยอะไรเนี่ย เดี๋ยวกูเข้า ROV แบบ
หลุดแล้วยังไงทุกคนก็ยังเฮเฮ้ยเป็นไรโรเร่
ได้โรเล่อะมึง
คนดูครับปีนี้ผมเริ่มไม่สบายบ่อยเนื่องจากโดเนทปีนี้เยอะกว่าปีที่ผ่านมาเลยกินเหล้าเสพ
โอ้
คนดูครับต่อไปผมจะคุยอะไรพูดอะไรทำไม่ได้สักอย่างไอคางคกเอ็มเเค
เฮ้ย ไอ้เย็ดแม่กูแค่หยุดเฉยๆเฮ้ย มึงเป็นอะไร
ผมผิดหวังกับพี่มากครับไอหน้าส้นตีนทิติวุฒิ
โอ้โห ไอ้เหี้ยกูแค่หยุดกินข้าวทำนู่นทำนี่
ลูกเลวกูเปิด YouTube เข้าออกรีเฟซรอมึงไลฟ์ทุกวัน
โอ้โห ลูกเลวกูเปิดดู YouTube ออกรีเฟซรอมึงไงทุกวันโอ้โหขอโทษครับพี่สุภโชค ขอโทษครับผมแค่ไม่สบายผมอยากให้คนดูมาอยู่บ้านผมแล้วมาดูผมจริงๆเลย ผมแบบนั่งแบบบางทีนั่งเหม่อนั่งอะไรอย่างเงี้ย เห็นเสียงผมไหม <coughs> เห็นไหม เต็มระบบกันไปอ่ะ
ใครจะโด30 บาทไม่ผิดหวังแน่นอน 30 บาทตอนนี้มีค่าสำหรับมัน
ครับ โอ้โห ผมไม่ได้ล้อหลอกผมไม่ได้เล่นเสียง
กูก็สาไปดักรอที่บิ๊กเมาเทนเห็นชอบบิดคนดูเสียดายที่ไม่เจอ
ผมจะเล่าให้ฟัง มันไม่ได้เจออยู่แล้ว มีเอาง่ายๆมีบัตรฟรีอ่ะของ VIP อ่ะประมาณ10กว่าใบอ่ะที่ไม่มีใครไปอ่ะ
ไอมาลีสรุปมึงจะล่อน้องซิลเวียเขาใช่ไหมไอไหอ้วน
อืม ก็น้องเขาน่ารักตอนนี้เปลี่ยนเป้าหมายน้องเขาน่ารัก
มึงนี่มันปากตอแหลได้ตลอดเนาะ
อืม
ไอสัตว์ พูดอะไรทำไม่ได้สักอย่างเครื่องหมายสี่เหลี่ยม
โอ้
ต้าวัวลืมตีน
วัว ไอคำว่าวัวลืมตีนเนี่ยถ้าวัวมันลืมตีนมันกลับบ้านยังไงอ่ะมันกลับบ้านไม่ได้นะครับ
มึงจะพูดไรต่อไปนี้คนดูเชื่อมึงก็น่าจะเป็นควายอะเนอะ
อืม อ้าว
สิ่งนักบิด
โอ้โห โอ้ มันทำยังไงวะถึงจะเป็นเหมือนยูทูบเบอร์คนอื่นที่เขาแบบเป็นอย่างเงี้ยทำไมมันต้องมาเป็นเวรกรรมที่กูวะ คนอื่นเขาเป็นเขาไม่เห็นเป็นอะไรเลย
กูว่าวันนี้มันก็มา2 ชั่วโมงแล้วหาเรื่องลง
โอ้ มันไม่ได้อยู่2 ชั่วโมงมันอยู่4 ชั่วโมง
ไอ้เหี้ยตัวไหน มันบอกพวกกูว่าจะมาทุกวันวะ มึงรู้ไหมวะว่าไอ้ตัวไหนพูด
ไม่รู้ครับแต่ผมไม่ได้พูดแน่นอนผมบอกว่าหลังจากวันที่สิบสิบสิบเอ็ดสองเนี่ยผมจะมาทุกวัน
ก็บอกที่อยู่ให้ชาวยุทธรู้สิ เดี๋ยวจะได้ไปดูว่าไม่สบายจริงเปล่า หรือไปกระทืบก็ไม่รู้
ไม่กล้าครับโอเคขอโทษ
มึงไม่มากูเกือบเป็นซึมเศร้า 150 ชนม ขอตอนปีใหม่นะต้า
โอ้อันนั้นก่อนนะอันเดี๋ยวอันนั้นให้ก่อนให้หลังปีใหม่อันนั้นให้เดือนมกราก่อนวันเกิด
พี่ชายด่าน้องผมให้หน่อยชื่อฟ้างนอนดึกจนไม่ไปโรงเรียน เพราะดูพี่ต้า
เอ้ยให้น้องฟางดูพี่ก่อนเดี๋ยวค่อยไป เลิกเรียนซะ
ไม่สตรีมหลายวันหัวไปทำไรมาเห็นเหลี่ยมเยอะจัง
ไปกันจอนแหลมบีคาร์กันจอนแหลมมาครับ โอ้โหขอบคุณสมาชิกครับน้อง
กูนอนรอจนขนกูยาว
สมาชิกไม่สุดหรอกครับอุ้ย 6 เดือนละขอบคุณครับ
แต่แม่งนั่งแดกเหล้าตัวอ้วน ตุบเครื่องหมายสี่เหลี่ยม กิ่งก่าหลายสี
ไม่ผมอ่าพอแล้วเราคุยกันก่อน คือผมทำผิดร้ายแรงขนาดนั้นเลยนะครับ คนอื่นสตรีมเมอร์คนอื่นเขาไปเที่ยวเขาไปนู่นไปนี่เขาคนดูเขาก็เออปกติแต่ทำไมเป็นผมอะทำไมถึงมันเป็นอย่างเงี้ย ผมอยากรู้อะ ทำไมมันต้องมาลงที่ผมวะผมไม่เข้าใจอะ ผมอยากรู้ว่าตอบผมได้ไหม ยังจะถามอีกเหรอพี่ไม่ใช่พี่ถามไม่เฉยว่าคนอื่นน่ะเขาก็ไปเที่ยวไปปกติบางทีเขาก็ไปกระทันหันเขาก็ไม่บอกคนดูคนดูเขาก็ไม่เห็นวอลลี่ กลับมาเขาก็มา stream เหมือนเดิมปกติแต่กับพี่อะโอ้โหเต็มระบบนัดจบ OC โอ้ ไม่ผมถามมาตอบผมได้ไหมน่ะตอบผมไม่ได้ อู้คนอื่นเขาไม่ได้หายนานแบบนี้ผมหายนานขนาดนั้นเลยเหรอผมหายไปกี่วันอะคนดูนับได้ไหมไม่ได้ <coughs> งานบิ๊กเมลเทนมันมีเจ็ดกับแปด ถูกไหม แล้วผมก็หยุดเจ็ดแปดเก้าสิบ กลับมาบ้าน11ก็มานอนสม12มา stream เออ ผมไม่รู้เว้ยนานคนดูกับนานของผมมันต่างกันยังไงเนี่ย เมื่อวานผมจะลอง stream ดูแล้วแต่มันไม่ไหวเว้ยมันเวียนหน้า มันจะอ้วก แทนที่จะให้กำลังใจกันหน่อยเว้ยว่าแบบเออพี่หายเร็วๆนะครับพี่ไม่ไหวพี่พักก่อนก็ได้ ผมรู้ช่วงนี้พี่แบบร่างกายอ่อนเพลีย พูดสิผมมันเลว เออก็ผมมันเลว หน้าตาแม่งล้อหลอกจัดอะไม่รู้หรอกล้อหลอกไม่ล้อหลอกอะแค่ล้อเล่นเฉยๆแต่วันนี้อยากมีเดิมพันอะเอาเกมมา200-300พอมีใครไหวไหม เห็นทักมาแบบข้างนอกอะ เก่งกันจริงๆเลยเนี่ยอย่างไอ้เฮียเนี่ย มึงมานี่ดิ เนี่ยอะไรเนี่ย เดี๋ยวกูเอาให้มึงดู นะ มามึงดูนะ มึงดูอย่างไอ้เฮียเนี่ย เนี่ย เหมือนเหงาอะ กิจไงเขา คือต้องพูดอย่างนี้ว่ากิจไงอะเขาเล่นจนเซียนแล้วและเขาเล่นจนโหดแล้วเออของผมอะผมไม่ได้จับนานมันต้องแบบว่า reset ใหม่ มันก็ต้องมาซ้อมกับพวกหมูพวกหมาพวกกาพวกไก่ก่อน อืม กูโดไม่ขึ้นดูหน่อยโอ้โห donate ค้างเย็ดแม่ ได้ครับเฮีย GTA เหรออ๋อคุยกับคิงคิงบอกว่าจะปิดเมืองสองสัปดาห์ครับแล้วก็ปิดปรับปรุงอะนะสองสัปดาห์ ไม่รู้ว่าต้องให้คิงมาอธิบายครับอันเนี้ยเพราะว่าผมนั่งคุยกันอยู่เรื่องเมือง <coughs> แพ้แล้วไม่หัวร้อนลงแน่นอนครับ
ไอ้ตัวไหนไม่เชื่อว่ากูไม่สบายบ้านกูเลขที่
อืม
413 หมู่ 14 ตำบลโคกกรวด
โอ้โห
คนดูเข้าใจพี่มาลีนะครับ เพราะนานทีจะมีคอนเสิร์ตบิ๊กเมาเทนให้แกไปเที่ยวทิติวุฒิ
เออ นั่นไงเย็ดแม่นั่นไงถูกต้องถูกต้องน้อง
ควายตัวนี้มาให้ตาหลอกแล้วนะ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมตาเห็นคนดูเป็นควาย ถามโง่โง่สตรีมเมอร์คนอื่นเขาคำไหนคำนั้นแต่มึงทำหาไม่เจอแล้ว
อืม โอ้โหไม่มีอ่ะ ไม่มีอ่ะ ไม่มีอ่ะคำไหนคำนั้นไม่มีอ่ะ
เอาตังไปไหนหมดครับพี่แล้วทำไมหมูกพี่สีขาวขาว
อืม อ๋อหมูพี่ขาวเพราะเป็นหวัด เป็นหวัดครับ
ง่ายๆเลยคนอื่นไปเขาก็บอกดีๆไม่ได้มาปากตอแหล
และผมปาตอแหลตอนไหน
เล่นน้ำตาจระเข้
แล้ว
ทำเป็นป่วยทำตัวสวะแบบมึง
โอ้
ล่าสุดตาเบนซ์สักลายโคราชขึ้นสตรีมแทนมึงแล้วมึงเตรียมตัวเลย
อ๋อไอเบนซ์นั่นเหรอ ปล่อยมันปล่อยมัน เดี๋ยวรอบนี้กูจะแทงมันด้วย
แล้วสตรีมเมอร์คนอื่นตอแหลคนดูไหม
ผมไม่รู้ผมก็บอกว่าสตรีมเมอร์คนอื่นเขาก็เป็น
มึงอยากให้คนดูหายโกรธก็สตรีม500ชมสิเครื่องหมายสี่เหลี่ยมหมอตะเหลี่ยม100กะรัต
เออ ไม่ไปให้พ่อมึงทำอ่ะเหมือนพ่อมึงให้ยิงตากแดดอ่ะ
บทเดิมปากตอแหลเรียกน้ำตาเครื่องหมายสี่เหลี่ยมกิ่งก่าหลายสี
เอาปะ เพื่อนพ่อมึงให้มึงไปยืนตากแดด 500 ชั่วโมงอ่ะ แล้วพ่อมึงจะหายโกรธอ่ะมึงไปยืนดูดิ
อย่าว่าพี่ตะเลยครับ
อืม
ไอ้นี่มันนนทกหัวหมอถ้าเงินมันไม่หมดมันมาอีกทีตอนรอยสักแขนจ้าง
โอ้ โห
มาครับเกมละ 1,000 FB เตราปาดท็อป
โอ้โห มาครับเกมละพันเอ้ยเอ้ยเอ้ย มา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 เกมละพันเอ้ยขอบคุณครับธีรพัฒน์มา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 
พี่ตะแม่งแย่มากเลยวันนั้นพี่บิดตังผมตั้ง500อุตส่าห์รอ
เดี๋ยวกูเอาไอ้ธีรทัศน์ก่อน
FB สุภชัย
แป๊บนึงครับเอ้ยขอบคุณครับแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมจัดไอ้เฮียนี่ก่อน
ไอเด็กเฮี้ยตอแหลชอบล้อรอบิดเก่งนะมึงไม่ได้หมายถึงพี่นะครับ
มึงไม่ได้หมายถึงกูแล้วมึงหมายถึงใคร ฮะไอ้น่าสนตีน แบนตัวด้วยนะครับแบนตัวด้วยนะ มา อย่างนี้พี่ตอบไปแล้วนะน้อง เดี๋ยวรอพี่สั่งแป๊บ <laughs> อย่าเพิ่งโอนมานะทีละคนนะ
พี่มาลีก็ควรบอกตรงๆไม่ใช่บอกจะสตรีม
ทักเฟซมานะครับอย่าโอนมาอย่างนี้นะ
แต่ไม่สตรีมสักที
<coughs>
ผมรอโคตรนานเข้าใจ
ไม่พี่ก็บอกแล้วนี่ไงว่าผมไม่สบายคนดูไม่ได้เป็นตัวผมคนดูไม่รู้หรอก เออถูกไหมล่ะผมไม่สบายผมก็บอกคนดูแล้วคนดูก็หาว่าผมตอแหลผมโกหกผมก็ไม่รู้จะพูดไปทำไมละ ถูกไหมล่ะ
ร้องสตรีมไม่ไหว จะอ้วกให้กูบ้องหูให้ไหม กูเอาน้ำหูน้ำตาไหลเลยแหละเผื่อดีขึ้น
โอ้โห ผมพูดไปคนดูก็คงไม่ฟังผมหรอกถูกไหมล่ะผมขนาดผมบอกผมไม่สบายคนดูยังหาว่าผมโกหกเลย เฮ้ย ไม่ผมไม่หายผมจะหายไปได้ไงผมดีขึ้นแล้วดูเสียงผมสิ คนดูที่เสียงผม <coughs> เห็นใจกันบ้าง ยิ่งไม่สบายแทนที่จะให้กำลังใจกัน <coughs>
ไอ้เหี้ยรอ10 นาทีละเล่นสักทีเหอะ
ได้เดี๋ยวจัดให้เรา วันนี้หาตังค์ซื้อชาบูมันกินดีกว่าวะเฮีย วันนี้จะกินชาบูรส